คณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ อำเภอพะโต๊ะ คัดเลือกบ้านพระรักษ์ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลพระรักษ์ พื้นที่ทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ จำนวนครัวเรือน สามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย สองร้อยแปดสิบห้า คน หญิง สามร้อยสอง คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ค้าขาย จำนวน ห้า คน รับจ้างทั่วไป จำนวน ยี่สิบ คน บ้านพระรักษ์ มีกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียน จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมาชิก สี่สิบห้า คน กองทุนหมู่บ้าน ห้า กองทุน ประกอบด้วย หนึ่ง กองทุนหมู่บ้าน มีงบประมาณ สองล้านสองแสนบาท สอง กองทุนกลุ่มออมทรัพย์ มีงบประมาณ แปดแสนบาท สาม กองทุนโครงการ กข ค จ สี่ กองทุนสัจเงินล้าน ห้า กองทุนปุ๋ยบ้านพระรักษ์ มีงบประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาท คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ดำเนินการทบทวนแผนพัฒนาเกษตรระดับหมู่บ้าน จัดทำโครงการ กิจกรรมภายใต้แผนหมู่บ้าน การจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า เพื่อพัฒนาสินค้าเกษตรของหมู่บ้านพระรักษ์ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและปัญหาด้านการเกษตรของหมู่บ้าน จุดแข็ง หนึ่ง มีการรวมกลุ่มการผลิต สอง ผลผลิตมีการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี สาม เกษตรกรให้ความร่วมมือ สี่ มีที่ดินเป็นของตนเอง ห้า มีผู้นำที่มีความเข้มแข็ง จุดอ่อน หนึ่ง ขาดแหล่งน้ำในช่วงฤดูแล้ง สอง โรคและแมลงศัตรูพืชระบาด สาม เกษตรกรยังขาดความรู้ในการผลิตทุเรียนบางเรื่อง โอกาส หนึ่ง พื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียน สอง อยู่ใกล้แหล่งรับซื้อผลผลิตและกระจายสินค้า สาม มีตลาดรองรับที่แน่นอน สี่ รัฐบาลให้การสนับสนุน ห้า ทุเรียนเป็นสินค้าที่ตลาดมีความต้องการสูง หก สามารถแปรรูปเพิ่มมูลค่า อุปสรรค หนึ่ง ภัยธรรมชาติ สอง ปัจจัยการผลิตมีราคาสูง สาม ขาดแคลนแรงงาน สี่ ขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียน แนวทางการแก้ไขปัญหาโรคแมลงศัตรูพืชระบาด หนึ่ง สำรวจและเฝ้าระวัง สอง แจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชให้เพื่อนเกษตรกรทราบ สาม ให้ความรู้แก่เกษตรกรเรื่องโรคแมลง และกำจัดศัตรูพืช สี่ ใช้สารเคมีให้ตรงกับโรคและแมลงศัตรูพืช แนวทางการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในช่วงฤดูแล้ง สาเหตุเนื่องจากฝนทิ้งช่วงในฤดูแล้ง แนวทางแก้ไข หนึ่ง เสนอขอ งบประมาณสนับสนุนระบบน้ำ สอง ฝนหลวง แนวทางการแก้ไขปัญหา ผลผลิตไม่ได้คุณภาพ สาเหตุเนื่องจากการขัดคุณภาพของพ่อค้า การจัดการการผลิตภายในแปลง แนวทาง แก้ไข หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผลผลิต สอง เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตที่ไม่ได้คุณภาพ เช่น แปรรูปสินค้า การขายออนไลน์
ปฏิทิน
การจัดการสวนทุเรียน ตำบลพระรักษ์ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร เดือนมกราคม บำรุงต้นสำรวจแมลงศัตรูพืช เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือน พฤษภาคม ปลูกทดแทนต้นเสื่อมโทรม บำรุงผล ตัดแต่งกิ่งแขนง สำรวจแมลงศัตรูพืช เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น หนอนเจาะเมล็ด หนอนเจาะผล เดือนมิถุนายน สำรวจแมลงศัตรูพืช เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น หนอนเจาะเมล็ด หนอนเจาะผล เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน เก็บเกี่ยวผลผลิต ตัดแต่งกิ่งสำรวจโรค รากเน่า โคนเน่า โรคราสีชมพู โรคใบติด เดือนตุลาคม ตัดแต่งกิ่งสำรวจโรค เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม บำรุงต้นและสำรวจโรคเพลี้ยไก่แจ้ แผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าของหมู่บ้าน สรุปแผนธุรกิจโครงการขยายเขตแนวท่อส่งน้ำเพื่อการเกษตร เพื่อสูบน้ำเข้าแหล่งน้ำของหมู่บ้าน โครงการอบรมการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช โครงการเพิ่มมูลค่าผลผลิต สนับสนุนการแปรรูป ต้นทุนการผลิต ค่าพลังงาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าปุ๋ย ห้าพันห้าร้อย บาท ค่าฮอร์โมน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าแรงงาน หกพัน บาท ค่าเชือก สองร้อยสามสิบห้า บาท ค่าเก็บเกี่ยว สองพันห้าร้อย บาท หมายเหตุ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ในการผลิตทุเรียนอุณหภูมิ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสมากกว่า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า สองพัน มิลลิลิตร ผลผลิตที่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ราคาขาย สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม รายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ การตลาดแหล่งรับซื้อผลผลิตทุเรียนไทย ตลาดบริโภคภายในประเทศ ประเทศคู่ค้าสำคัญ ผลสด จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย ประเทศคู่ค้าสำคัญ ผลผลิตแช่แข็ง สหรัฐอเมริกา จีน ออสเตรเลีย ยุโรป ข้อมูลเพิ่มเติม ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง มีเนื้อแป้งไม่ต่ำกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ พันธุ์ชะนี มีเนื้อแป้งไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์